สวัสดีครับ คลิปนี้จะพา มาชมโกดัง ณรงค์ทรัพย์นะครับ หลังจากที่กลับมาจากงานร้อยเอ็ด เราจะพักผ่อนกันครับวันนี้ แวะเข้ามาเล่นสักหน่อย บ้านอะไรบ้านเฉนียง บ้านเฉนียงครับ แถวแถวปตทสลักใด โอ้โห มีรถดำอยู่สองคัน รถเถ้าแก่กับรถเสียแม็กครับ พักผ่อนกัน ทำอะไรกันอยู่เนาะ อยู่ติดทางใหญ่ครับเส้น สุรินทร์ลำดวน สุรินทร์สังขะครับ อีกสักพักก็ จะมาพร้อมหน้าพร้อมตากันแหละ <laughs> มาเล่นครับ นู่นแมคโครก็อยู่นู่นครับ เดี๋ยวจะพาลง ลงไปเล่นครับ <laughs> วันนี้ไม่มีอะไรทำครับไม่มีที่ไปครับ ก็เลย พามาอัปเดตโกดังหน่อยโกดังก็ ก็ใหญ่นะพื้นที่ใหญ่อยู่แต่ โรงจอดรถก็มีอยู่ประมาณสามล็อกครับ ไปสิแม็ก ไปวิ่งดินไปวิ่งทราย
ไปวิ่งไหนที่ไหนครับ อ้าวทำไมไม่มีคลิปลงแล้วบ่
ทำไมมีคลิปลงแล้ว
โอ้ยา
ทำอะไรครับ
กินน้ำทอมครับ
โอ้ อยู่สองคันครับเดี๋ยวพี่หมอมาบอก
ไม่รู้ไม่ใช่อยู่
จุ้ย อยู่ร้านยาง
เอ็งเห็นรถเหยียบแมวตายไหมที่ถนน
เออแมว
ตรงไหน
ไม่ใช่แมวตายแล้วบ่
แมวไหน
แมวบ้าน ไอ้โคกระชายอ่ะ
แถวบ้านลุงป๊อกอ่ะ
ไม่รู้แล้วหายหน้าหายตาเลยเนี่ยเขาตอบอันนี้ยังตอบในแชทยัง
โน้เขาถ่ายให้ดูแต่แมวท้องนอน
โอ้
คงกินแมวแล้วมั้ง
เป็นไรใดใดดีแล้วบอก
ดีแล้วครับ
ไหนลองลองดูหน่อยนะ มันใกล้ชึ่งไหม
อู้มันแรงเด้อมันทดให้ว่ะมันไม่รู้มันทำอะไรหรอก
ใกล้ ฮะ
ได้แต่งอ่ะ
เออ
ได้แต่ไง
ไดไดแตงเหรอไอแตงเหรอเอาฟังเสียงหน่อยใกล้ชึ่งไหม
โอเค
กลับจากร้อยเอ็ดไดพังครับ โอ้ แกละชื่งเลยนี่ เท่าไหร่นะ สองพัน สองพันเท่าไหร่สองพันถ้วนเลย
ใช่ทั้งซื้ออันนั้นทุนมันด้วย
อู้ เออ เมื่อก่อนมันฮืดฮืดฮืดเนอะ พอแล้วแต่น้ำมันหมด ยิ่งไม่มีงานวิ่งด้วยเนี่ย โอ้เมื่อไหร่จะล้างรถเนี่ย
ยังไม่มีแรง
อันนี้จากจากร้อยเอ็ดยังยังไม่ได้ล้างเลยเนี่ย ฝาข้างยังดำอยู่เหมือนเดิมอยู่ โอ้ ดีแล้วไม่เหลือแต่กระทะมาเนาะ <laughs> ยังพอเหลือสัก หมื่นสองหมื่น เหลือไหมเสียไหม
บ้าเนาะ
เออ
มันไม่เสียมันเหลืออยู่หมื่นห้าหมื่นหก
ใช่ รถก็พังหลายคันด้วยนะพังก็มีแต่ หมื่นบวกอะค่าซ่อม ก็ปกติเนาะ รถไม่ได้จอดเนาะรถใช้งาน อ่ะไปเจอกันคลิปหน้าครับ